สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับสอ STangmo reaction ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำ reaction นะคะ Born to Love You ของพี่ซึงยุนนะคะ ซึ่งเพลงนี้เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าเยดัมเป็นคนแต่งนะคะ ก็นะคะ เราก็ได้ฟังผ่านๆมาแล้ว ไม่แน่ใจว่าใน T-Map ไหม T-Map อะที่เป็น T-Lock ไหม เออ ฉันก็ไม่แน่ใจหรือว่า TMI วะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ โอเค โอเค อุ้ย โอเค ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปฟังกันค่ะว่าเพลงอ่ะ มันจะแบบเศร้าแค่ไหนอะไรยังไง เพลงมันต้องเพราะแหละ เออ แน่ๆ คือมันต้องเพราะแล้วเนาะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม
길었던
อายะ
너와의 추억들이
โอ้
어쩌면 아픔들이 빠르게 지나가고 이윽고 또 해가 저물면
ต้องฟังแบบ
침대에 누우면
เราต้องจินตนาการไปด้วยอ่ะ
하루를 원망하고 맞아 난 실수를 하고 너와 나 남남이 돼도 걱정 많이 좀 해줘. 미안해. 어떻게 널 잊겠냐고.
เย้
I was born to love you, but now we hate each other.
โอ้
미안해 늘 반복해도 I was born to love you, so give me a chance. 난 늘 후회해 널. I was born to love you.
เดี๋ยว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  คือตอนที่เราได้ฟังเยดำร้องอ่ะ คือฉันก็ว่ามันเพราะแล้วนะ เฮ้ย แต่ซึงยูนแบบ เขามีความใส่ลูกเล่นเข้าไปแล้วมันแบบ เฮ้ย ดีไปอีกแบบอ่ะ คือแบบ ดีมาก เย
I was born to love you, yeah.
้
I was born to love you. 시간이 지날수록 널 믿지 못하는 널 지켜볼 수 없어.
วู้
You're the best mistake I ever had, yeah.
เอ๊ะ มินโนต้ากล้องฟิล์มมินโนต้าทำไมโฟกัสอะไรกล้องฟิล์ม
미안해 내가 이것밖에 안 돼. 맞아 나는 실수를 했고 너와 내가 남남이 돼도 할 말이 없어.
โอ้
큰 상처를 남겨서 미안해.
โอ้ย
어떻게
ชอบอ่ะ
널 잊겠냐고. I was born to love you, but now we hate each other.
โอ้ย
미안해 늘 반복해도 I was born to love you. So give me a chance. 난 늘 후회해 널. Oh, 어떤 말 이라도 내게 해줘.
อุ้ย
Give me a chance, give me baby.
เฮ้ย
익숙하지 않은 이 공기 멈춘 이 시간이
อุ้ย
아무리 생각해도 너인 걸. Yeah. 아직 난 너만 반복되고 있는데.
โอ้ชอบตรงอื้ออื้อมาก
I was born to love you.
อุ้ย
I was born to love you.
เอ๊ะ เอ๊ะ จบงี้เลยเหรอ เฮ้ย จบเลยเหรอ โอ้ย โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Born to Love You นะคะของซึงยูนนะคะวินเนอร์ก็ แต่งแล้วก็เรียบเรียงโดย เยดัมนะคะอูดีเดอะไรนะอูดีเยดัม <laughs> อูดีเยดัมโอเค ก็แบบ คือตอนเราฟังที่มันเป็น demo อ่ะของเยดัมอ่ะฉันก็ว่ามันเพราะแล้วนะแต่ว่าเยดัมจะร้องแบบ ออกแนวนุ่มๆนิดนึงไหมแต่ว่าพี่ซึงยุนมาแบบ เฮ้ยมันดูมีมิติขึ้น หรือว่ามันเป็นลูกเล่นในการใช้เสียงหรือว่าแบบ ทำนองอะไรเงี้ย คือฉันพูดไม่ถูกอ่ะมันดูมีแบบว่า ดูมีอะไร <laughs> เออมีอะไรวะแบบว่า แล้วพี่เขาแบบว่า ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีอยู่นะ คือเราก็เศร้าอยู่คือแบบ มันก็ได้อยู่แล้วเป็นเพลงที่ ฟัง3 นาทีแล้ว มันเพลินอะ เราไม่รู้เลยซ้ำว่าตอนจบอะ เฮ้ยมันดูสั้นมากมันดูเหมือนไม่ถึง3 นาทีอะมันดูเหมือนแค่นาทีเดียวอะไรประมาณเนี้ยคือเขาร้องเพลินมาก แล้วเพลงก็ดีนะคะคือเศร้าอยู่คือเป็นเพลงอกหัก เออแต่รู้สึกว่ามันสั้นไปไหมความรู้สึกเราอะรู้สึกว่ามันสั้นไปอะน่าจะมีต่อสักหน่อยไหม <sighs> สรุปดีนะคะก็ดีโอเค โอเคค่ะถ้างั้นวันนี้ก็จะขอจบการเรียกเราเพียงแค่นี้นะคะถ้ามีโอกาสก็จะตัดให้เร็วๆ <laughs> พยายามนะคะ ยังไงก็เจอกันค่ะ